สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูขั้นตอนนะครับ และก็วิธีการเพาะเมล็ดนะครับของ เมล่อนนะครับ มาชิตะนะครับ อันนี้สิบห้าเม็ดนะครับ แล้วก็มี เมล่อน มิโดรินะครับ อันนี้เพาะไปหกเมล็ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ด เมล็ดนะครับ เพราะว่าเรา มีกระถางปลูกแค่ ยี่สิบกระถางนะครับ แล้วก็เผื่อไว้ต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ก่อนอื่นก็คือตัวเนี้ยเมล็ดเรา แช่แล้วนะครับ แช่น้ำ แช่อ่า แช่น้ำน้ำเปล่านะครับ ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วก็ เอามาเรียงนะครับ เรียงเป็นแถวนะครับ เวลาอ่ารากเขาแตกออกมามันจะได้อ่า ไม่ โดนกันนะครับ ก็จะไว้ห่างๆพอประมาณนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีอ่าตรงนี้ก็เป็น ผ้าชุบน้ำเปียกหมาดๆนะครับ แล้วก็ทับด้วยอ่า กระดาษทิชชู่นะครับตัวนี้อีกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมา อ่าพรมน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ พรมน้ำให้ พอมันหมาดพอนะครับ ให้ชุ่มนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาอ่า เอาใส่ ถุงนะครับ อันนี้แล้วก็ พับปิดไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่ทำแบบนี้ก็คือเพื่อเร่งอัตราการงอกนะครับ อัตราการงอก จะได้ผลดีนะครับ นี่ครับ ก็พับนะครับ พับไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะอ่า ยัดใส่ที่ถุงแกงนะครับถุงแกงของเรา ถุงร้อนนะครับ แล้วก็อ่า บ่มไว้ประมาณอ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็จะมาเปิดอีกทีก็พรุ่งนี้นะครับห้าโมงเย็นพรุ่งนี้เอาไว้หนึ่งคืนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันดู ชมกัน คลิปหน้านะครับอันนี้ก็คือให้มาดูขั้นตอน อย่างละเอียดเลยนะครับ ดูว่าการเพาะเมล็ดของ เมล่อนนะครับทำกันยังไงนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ